ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาสินค้ามาให้ชมอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นปลั๊กพ่วง หรือก็คือปลั๊กสามตานี่เองนะครับ ยี่ห้อ PC GUARD นะครับ เป็นสินค้ายี่ห้อไทยนี่แหละนะครับ ได้รับมอก.เรียบร้อยนี่นะครับ เป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะ เป็นปลั๊กพ่วงและสายไฟมาตรฐานนะครับ มีหลายขนาดหลายสี ซึ่งเขามีข้อดีอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ชมบริษัทจัดจำหน่ายก็คือบริษัท Storm International นะครับ ค่อนข้างดูดีนะสำหรับคนที่ชอบสายมืดนะครับ สีดำๆแล้วก็วัสดุเป็นรอยยากนะครับ เขาออกแบบมาได้ดีนะ เป็นสินค้าสำหรับคนยุคใหม่นะครับ ดูแพ็กเกจจิ้งเขานี่นะครับ มาแบบนี้เลย เรามาลองแกะสินค้าอีกสักชิ้นหนึ่งตัวนี้เป็นเขาเขียนไว้ว่าเป็น 4 outlet ก็คือ 4 เต้าเสียบนะครับ แล้วก็สายยาว 3 เมตรนะครับ หาซื้อได้สั่งสินค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ ผมจะมีแปะร้านไว้ให้ ซึ่งผมก็อยากได้ปลั๊กไฟสีดำนะครับ ก็เลยได้ชุดนี้มานะครับ เราสามารถแกะแบบนี้ได้นะครับ จะมีอยู่หลายแบบนะครับ แบบที่ไม่มีสติกเกอร์กับแบบที่มีสีนะครับ เลือกได้ตามใจชอบ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่มีสีอยู่แล้วแบบนี้นะครับสำหรับอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบที่มีสีแบบนี้ ตัวนี้กดได้นะ นี่คือสวิตช์เขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนี่นะครับ โอ้สวิตช์เด้งดีนะ ดูแข็งแรงด้วย เหมือนสวิตช์ภายในน่าจะทนนะครับ ดูปักปักปักนี่เลย โอเคเลยนะ โอ้ใช้ได้ สวิตช์ตัวยาวนี้นะครับ เป็น 5 outlet สายยาว 5 เมตร เป็น Color Code ก็คือ Color Code ตัวนี้แหละนะครับงัดตัวนี้ออกมา นี่แบบนี้มาแล้วนะครับ เขาก็จะมีตัวโค้ดให้นะครับ นี่เป็นโค้ดสีนะ สีแดง ถ้าเกิดว่าเรามีปลั๊กไฟที่จะเสียบรูสีแดง แล้วก็เป็นปลั๊กอย่างอื่นก็เอาโค้ดเนี่ยไปติดที่ปลั๊กไฟ มันจะเป็นสีแดงเหมือนกันนี่นะครับ ตัวปลั๊กเป็นสีแดงก็คือติดแบบนี้ นี่นะ สีแดงที่ปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เสียบลงไปสีแดงก็จะเป็นโค้ดสีแดงนะครับ เขาให้สติกเกอร์สีมาด้วยนะครับ จะมีจำนวนเท่ากับปลั๊กเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้สติกเกอร์ 5 สีมาผมก็มีการประยุกต์ใช้ โดยที่ปลั๊กแต่ละตัวที่เสียบกับสวิตช์แต่ละสีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราก็ใส่เป็นตัวสีแดงนะครับ แบบนี้ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็มีการติดสีแดงด้วยนะครับ นี่นะ เราก็ชาร์จเอาไว้แบบนี้ ถ้าเกิดอากงอาม่าหรือเด็กๆใช้นะครับ เราเสียบปลั๊กเต็มๆเพื่อป้องกันเด็กแหย่รูปลั๊กไฟนะครับ เราก็สามารถที่จะให้เด็กควบคุมสวิตช์ตัวนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็สีแต่ละตัวก็มีความหมาย อย่างเช่นปลั๊กตัวนี้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าสีแดงนะครับ ก็กดเปิดชาร์จนั่นเอง นี่ครับ เขาออกแบบมาค่อนข้างดีมาก แล้วก็สัญลักษณ์สีเหลืองนะครับแทนปลั๊กแทนอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างๆนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยเราสามารถมองสีให้เห็นได้อากงอาม่าก็เปิดได้สะดวกนะครับ ลดความผิดพลาดด้วยนะ แล้วก็จุดเด่นข้อที่ 2 ของเขานะครับ เรื่องสวิตช์ที่ออกแบบมาเป็น toggle แบบนี้ มีความหมายนะครับ ปกติแล้วถ้าสวิตช์ป๊อกแป๊กด้านข้างเนี่ยนะครับ เรามีโอกาสพลาดได้ก็คือนอกจากจะสับสนระหว่างซ้ายกับขวากดปิดเปิดผิดจังหวะผิดปลั๊กนะครับ แต่สำหรับตัวนี้เป็น toggle เราสามารถดูได้ในส่วนของสวิตช์เล็งได้ง่ายๆนะครับ ตรงนะครับนี่นะ เปิดไฟเปิดสวิตช์นะครับ นอกจากนั้นเรื่องของสวิตช์ที่มีระดับเสมอไม่ได้นูนขึ้นมานะครับทำให้เวลาที่เราวางของ ถ้าชนแบบนี้นะครับ ถ้าชนลองสังเกตดูนี่นะครับ ถ้าชนวางแบบนี้ เขาไม่ดับนะ เขาไม่ไปกดสวิตช์ออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ เวลาเราเตะหรือเราชนนะครับ เราพลาดไปกวาดแบบนี้เลยนะครับ เดินมากวาดแบบนี้ไม่ดับนะ นอกจากจะตั้งใจนะครับ ถ้าเกิดกดทับก็ไม่เป็นไรนี่นะครับ กดทับนี่เลย กดทับเลยนะครับ ไม่เป็นไร นอกจากว่าเราจะตั้งใจกดถึงจะปิด นี่นะ จุดเด่นของเขาคือตรงนี้นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ในพื้นที่โรงงาน ในพื้นที่ที่มีการเดินของเครื่องจักร มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็แนะนำตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีออกแบบมาคิดเผื่อเรียบร้อยนะครับ วัสดุดูแข็งแรงมากนี่นะ เนี่ยน็อตทั้งนั้นเลยทุกชุดนะครับน็อตแล้วก็น็อตแต่ประเด็นคือในการใช้งานปลั๊กไฟตัวนี้เนี่ยจะต้องแขวนอย่างเดียว แขวนด้านตั้งอย่างเดียวนี่นะครับ เพราะว่าจุดที่เขาแขวนอยู่ตรงนี้ แขวนได้ด้านตั้ง ไม่เหมือนกับบางรุ่นที่แขวนด้านข้างนะ บางรุ่นจะมีหมุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แขวนด้านข้างไว้แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ผมก็เอามาวางอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเขาให้หมุดมาดีมาก นี่นะ หมุดโอ้ดูแน่น ดูแข็งแรงแล้วก็หนาด้วยนะครับ ยกพื้นสูงเลย ดูดีมากสำหรับคนที่ชอบปลั๊กไฟสีดำๆนะครับ แล้วก็มี Color Code แบบนี้เหมาะเลยทีเดียว แล้วก็สายไฟผมดมดูแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นสายไฟเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่มีกลิ่นแบบเหม็นๆนะ รู้สึกเป็นกลิ่นสายไฟนิดเดียว ซึ่งโอเคเลยแหละนะครับ ส่วนตัวเต้าตัวปลั๊กให้ปลั๊กมาแน่นดีนะครับสำหรับตัวปลั๊กไฟนะครับ เขียนว่า 16 แอมป์ 250 โวลต์ โอ้โห สายไฟค่อนข้างใหญ่นะ นี่นะครับ สายไฟ3คูณ 0.75 square มิลลิเมตรก็ถือว่าใหญ่มาตรฐานนะครับ สายไฟสีดำค่อนข้างโอเค และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ลองสังเกตดูตัวปลั๊กถอดนะครับ ตัวถอดนะ เขาให้ หมุดเขาให้ตัวจับมาแน่นมาก ปกติยี่ห้อไทยๆไม่มีแบบนี้นะครับ นี่นะ จับแน่นมากเสียบถอดนะครับนี่นะ โอ้โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปกติทั่วไปแต่ให้ตัวนี้มาเยอะ มีฟิวส์ นะครับ เขาเขียนว่า Circuit Breaker Active Overload นะครับ ถ้า Overload ก็คือจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ ตามที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ย ก็กดเข้าไปเพื่อรีเซ็ตใหม่นะครับ สำหรับปลั๊กไฟตัวนี้ค่อนข้างออกแบบมาดีนะครับ หลังจากที่เราเสียบไฟแล้วเนี่ย ลองกดนี่นะครับ พอกดปลั๊กทำงานไฟจะติดแบบนี้นะครับ ป้องกันการสับสน ถ้าเกิดหลาย ๆ ยี่ห้อที่วางปลั๊กด้านข้าง เสียบตัวหนึ่งแล้วก็กดด้านข้างเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กแบบนี้นะครับ ก็มักจะมีงงกันได้บ้างบางทีซ้ายหรือขวา แต่แบบนี้เราสามารถกดได้ตรงปลั๊กพอดีเป๊ะเลยนะครับ เป็นกดแบบ toggle กดอีกที กดอีกทีก็ปิด กดทีนึงติด กดอีกทีปิดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะโอเคกับยุคใหม่ และอีกอย่างหนึ่งถ้าให้อากงอาม่าใช้ หรือให้คนที่บ้านเวลาเร่งรีบนะครับ ไม่สับสนแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ สำหรับการเสียบดูลองดูว่าจะแน่นหรือเปล่านะครับนี่นะ เวลาที่เราเสียบโอ้ระยะห่างเยอะเลยนี่ครับแน่น อุ้ยแน่นมาก แบบ ค่อนข้างแน่นเลยแหละนะครับนี่นะ ระยะห่างห่างกว่าที่เคยรีวิวอีกนะครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแน่นตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยรับรองแน่นแน่นอนนี่ครับ เริ่มแน่นแล้วนะ แล้วก็กดเข้าไปอีก เหมือนมี3จังหวะ ไม่แน่ใจว่าแน่นไปหรือเปล่านะ แต่ผมชอบนะ แน่นดีนี่นะครับ เนี่ย step แรกแน่นแล้วเริ่มแน่นแล้วนะครับ ก็กดลงไปอีกแน่นที่1เนี่ยแน่นที่2นี่นะครับ โอ้โห เนี่ยแน่นดีนี่นะครับ ไม่หลุดไม่หลุด โอ้ แน่นมาก ลองเขย่าดูดินะครับ เนี่ยไม่หลุด นี่นะครับ จับมือเดียวนะนี่นะผมจับมือเดียวนะ ขอบอกเลยว่าไม่หลุดนะครับ นิดเดียวแต่ไม่หลุดนะ เนี่ย ใครที่ต้องการความทนทานสมบุกสมบันใช้แล้วก็ไม่มีรอยแน่นอนนะครับ ตัวนี้สินค้าเขามีมอก.แล้วนะครับนี่นะ อย่างดี 10 แอมป์ 250 โวลต์ แล้วก็แม็กที่ 2,300 วัตต์นะครับ ให้ฐานมาดีตัวนี้นะ ทุกตัวมีน็อต เป็นวัสดุ แบบด้านๆหน่อยนะครับ ผิวไม่เรียบเพื่อกันรอยนะ กันรอยนิ้วมือกันคราบอะไรพวกนี้ดีมากนะครับ แล้วตรงนี้เขาเขียนว่า ยี่ห้อ Storm นะครับ เขียนว่าบริษัท Storm เป็นคนผลิตโดยนะครับนี่นะ บริษัท Storm International นะครับ มีเบอร์โทรด้วย โอ้โห ชัดเจน แล้วก็ด้านหน้าเป็นยี่ห้อ PC GUARD นะครับ โอ้โห ทดสอบให้เห็นแล้วชัดเจนนี่นะครับ แล้วก็ลองเสียบ ตัวนี้อะแดปเตอร์นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างดีมากนี่นะครับ กดเข้าไปก่อน step แรกนี้ยังไม่แน่นนะ กดเข้าไปอีกโอ้โหแน่นมากนี่นะ ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นเขย่าเขย่านี่นะครับ แน่นเวอร์ เนี่ย มี2 step นะ ไม่หลุด ถามว่าสวิตช์แบบนี้ดีไหมเขาก็การันตีนะครับว่าสวิตช์นี้แบบนี้ค่อนข้างดี เขาให้สติกเกอร์แบบนี้มาด้วยนะครับเพื่อที่เราจะติดอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่นถ้าเกิดเราติดอุปกรณ์อย่างเช่นติดสีแดงนะครับสีแดงติดคอมพิวเตอร์แล้วก็ปลั๊กคอมพิวเตอร์ติดที่สีแดงอีกจุดหนึ่งที่หัวปลั๊กแล้วก็สีแดงก็จะไปตรงกับตัวปลั๊กพ่วงนะครับก็จะเป็น สีแดงทั้งหมดเป็นของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับนี่นะซึ่ง ความรอบคอบตรงนี้ทำให้เราปิดไม่พลาดแน่ๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ออกแบบมาให้ได้ทนทานเพราะน้ำหนักเยอะมากเข้าใจว่าน่าจะเป็นทองแดงนะครับ ปลั๊กทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างดูแข็งแรงดีนี่นะครับ ใช้ได้เหมาะกับการพกพา โอ้ดีมากดีมาก ใช้ได้เลยนะครับสายไฟก็ดูแข็งแรงดูแน่นหนาดี นี่นะครับ ใช้ได้เลยแต่สายไฟเป็นสีดำจริงๆผมชอบสายไฟที่เป็นสีออกเทาๆมากกว่าแต่ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยว่าท่านผู้ชมชอบสีอะไรนะครับสีดำก็เป็นสีมาตรฐานสีดำปลั๊กไฟสีดำทั้งสายเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานส่วนสำคัญอยู่ที่จุดนี้มากกว่านะครับตัวนี้คิดว่าน่าใช้งานได้ดีเนี่ย เป็นสวิตช์แบบ toggle ดูการใช้งานของคุณว่าเป็นแบบไหนถ้าเกิดต้องการความทนทานไม่เป็นรอยลากได้ไปไหนมาไหนได้นะครับ แนะนำตัวนี้เลยยี่ห้อ PC GUARD ตัวนี้แหละนะครับมีขายในอินเทอร์เน็ตทั่วไปวางขายเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครต้องการดูสินค้าถ้าเกิดใครอยากจะเห็นรายละเอียดก็เข้าไปดูในเว็บซื้อขายออนไลน์ก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถคลิกเข้าไปดูอ่านรายละเอียดของสินค้าได้เลยนะครับทางบริษัทสตอมเป็นคนขาย แต่ที่ผมชอบจริงๆจังๆเนี่ยคือความแน่นของปลั๊กแล้วก็ตัวเนื้อวัสดุของปลั๊กนี่นะครับ ตัวนี้โอ้ไม่น่าจะเป็นรอยง่ายๆดูดีน่าพกนะครับ ดูแข็งแรงดูบึกบึน แล้วก็สามารถแขวนได้นี่นะครับแขวนแต่ว่าจะต้องเป็นแนวตั้งอย่างเดียวเนี่ยแหละประเด็นแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานก็วางใช้ทั่วไปนะครับผมมีการประยุกต์ใช้หลายจุดในจุดแถวระเบียงก็มีการใช้ปลั๊กไฟยี่ห้อ PC GUARD อยู่นะครับซึ่งสีเขียวเป็นปลั๊กพัดลมก็จะมีสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินผมก็ติดสติกเกอร์สีน้ำเงินใบพัดลมอีกตัวหนึ่งนี่คือปลั๊กพัดลมทั้งคู่นะครับจริงๆมีโอกาสสับสนได้ง่ายมากเลยแต่ว่าพอเราดูสีแล้วเราดูสีตรงนี้นะครับก็ทำให้ลดความผิดพลาดไม่สับสนแล้วนะครับทดลองเสียบอะแดปเตอร์บ้างนะครับผมมีอะแดปเตอร์ Baseus ตัวนี้อยู่นี่ใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับก็ลองเสียบใช้งาน โอเคแน่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองเปิดนี่เปิดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับปลั๊กไฟอยู่ตรงกับอะแดปเตอร์พอดี ไม่มีทางหลุดไม่มีทางสับสนแน่นอนนะครับ แล้วก็ปลั๊กแน่นดี ไม่โยกนะ ถือว่าทั่วๆไปนะครับ เนี่ย โอ้นี่เลยแน่นดี นี่คือระยะฝืดระยะแน่นแล้วนะ แค่นี้นะครับ ดันลงไปอีกนี่นะ แข็งแรงทนทานรับประกันได้นะครับ ยืนยันได้ด้วย ไอที ประจำบ้านนะครับ รีวิวด้วยตัวเองสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วก็ตอบคำถามให้โดยเร็วสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวปลั๊กพ่วงอยู่ก็แนะนำตัว PC GUARD ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าวัสดุตัวนี้ไม่ติดไฟนะครับ ไม่ไหม้ว่างั้น แล้วก็ในส่วนของการรับประกันก็คือรับประกันตลอดอายุการใช้งาน หมายความว่าตราบใดที่ปลั๊กมีการผลิตอยู่นะครับ เขาก็ยังสามารถที่จะเคลมให้เราได้นะครับ ไม่มีปัญหา เขาเรียกว่า lifetime warranty นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับปลั๊กไฟตัวนี้เขาบอกว่าตัวสวิตช์เสมอกับระดับของปลั๊กไฟนะครับ กดแบบนี้จะไม่ค่อยพลาด ต้องกดลงไปลึกๆ ตั้งใจปิดถึงจะปิดได้นะครับ ถ้าลูบๆมาไม่มีเจอ ถ้าเกิดวางของทับแบบนี้ ทับแล้วไม่มีปิดสวิตช์แน่นอนนะครับ สมมุติว่าเรามีการชนปั้ง มีการชนเข้าไปแบบนี้นะครับ รับรองไม่ปิด ต้องตั้งใจกดปิดจริงๆนะครับ อันนี้ป้องกันการปิดพลาดหรือการปิดโดยไม่ตั้งใจสำหรับคนที่มีคำถามต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการให้ทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ